ได้ของกลางไปเยอะไหมพี่
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีวันที่ยี่สิบสี่
กี่บาทได้ครับประมาณ
สิงหาคม ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์ ภักดีรุจิรัตน์ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาทวี จังหวัดสงขลา รับแจ้งว่าเกิดเหตุคนร้ายบุกปล้นร้านทอง ห้างทองสุธาดา เลขที่ หนึ่งเจ็ดแปดถึงหนึ่งแปดศูนย์ กลางตลาดนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานสวมชุดสีเขียวเข้มและสวมเสื้อเกราะ ห้า คน ใช้รถตู้สีขาวป้ายเหลือง ทะเบียน สิบ หนึ่งศูนย์แปดสอง สีขาว หมวดจังหวัดปัตตานี มีแถบสีฟ้าเหลืองลักษณะคล้ายกับรถโดยสารประจำทาง ถืออาวุธปืนสงครามบุกเข้าไปในร้านทอง และใช้อาวุธปืนข่มขู่พนักงานหญิงภายในร้าน สี่ถึงห้า คน แล้วช่วยกันกวาดทองรูปพรรณภายในร้านไปเกือบหมดร้าน และก่อนหลบหนีได้ถอดสายกล้องวงจรปิดไปด้วย โดยใช้เวลาเพียง สิบ นาทีกวาดทองคำน้ำหนักกว่า หนึ่งพัน บาท มูลค่าประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาท หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว โดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน เก้า ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในร้าน และสอบสวนผู้เกี่ยวข้องพบว่าคนร้ายมี ห้า คน เป็นชาย สาม คนและหญิง สอง คน เข้ามาช่วยกันก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ได้วิทยุประสานพื้นที่ใกล้เคียง ช่วยสกัดจับกุมคนร้ายอย่างเร่งด่วนแล้ว